อ้าวสวัสดีครับ เช้านี้ เนาะ เป็นที่น่าพอใจเลย ประมาณสามโลกว่า นะครับเครื่องดูดยุง เครื่องดูดยุงของเรานะครับ นี่ครับยุง ฟังเสียงนะครับยุงล้วนๆ ยุงล้วนๆครับ อ่านี่นะครับ ล้วนๆ ตัวนี้แบตเตอรี่ยี่สิบหกแอมป์นะครับยี่สิบหกแอมป์ ใช้ได้แจ้งเลยอ่าแล้วไปดูอีกตัวหนึ่ง ไปดูอีกตัวหนึ่งสิบเอ็ดแอมป์ สิบเอ็ดแอมป์มันจะได้ประมาณหกชั่วโมงดูผลงานครับ นี่ผลงาน ผลงานครับยังบินอยู่เลยครับ นี่ครับ ยุงนะครับยุงล้วนๆเลยอันนี้เมื่อคืน อ่าอันนี้สิบเอ็ดแอมป์ อ่าโอเคนะครับชัดเจนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่า ทำงาน อ่าคุณภาพนะครับเน้นใช้งานจริงนะครับ อ่าก็เช้านี้ โน่น สบายใจครับ ไม่มีอะไรกวนเลยยุง นะครับ อ่า นี่ดูนะครับยุงยุงล้วนๆยุงล้วนๆครับ ยุง อ่า มันเป็นบินๆอยู่เลยอ่ะโอเคนะครับ ลูกค้าท่านใดอ่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอ่ามีเบอร์โทรนะครับ มีเบอร์โทรแล้วก็แชทมาได้เลยนะครับ พร้อมจัดส่งครับภายในสามวันถึงมือแน่นอนนะครับ อ่าขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ